ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาค่ะการศึกษาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก ครูอยู่หน้าห้องนักเรียนฟัง จดจำ สอบวัดความรู้ แต่มาวันนี้ค่ะ เทคโนโลยีและอนาคตของ AI กำลังจะเข้ามาอยู่ในห้องเรียนคำถามซีก็คือสิ่งนี้ค่ะกำลังช่วยหรือเปลี่ยนการศึกษาได้ยังไง ระบบการศึกษาในหลายประเทศยังถูกออกแบบเพื่อรองรับคนจำนวนมากๆ ทั้งที่เด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ขณะที่ครูก็ต้องดูแลนักเรียนทั้งห้อง รับภาระโหลดงานมากมาย สอน วัดผล ดูแลรายบุคคล ภายใต้ระยะเวลาและก็ทรัพยากรที่จำกัด ฟังดูแลน่าเห็นใจค่ะ แม้เทคโนโลยีเป็นส่วนสำคัญนะในการแก้ปัญหาการศึกษา แต่เอาเข้าจริงผลลัพธ์ต่างกันอย่างสิ้นเชิงในหลายประเทศ ฟินแลนด์เป็นอีกตัวอย่างที่น่าสนใจที่ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียม คุณภาพชีวิต ความสุขในการเรียนรู้ มากกว่าการแข่งขันและก็การสอบ ระบบก็ไม่ได้เน้นจัดอันดับ แต่ส่งเสริมความร่วมมือและก็การพัฒนาเด็กรอบด้าน ครูมีครูคุณภาพสูงเป็นหัวใจหลัก ทุกคนจะจบปริญญาโทขึ้นไป ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวด และก็มีอิสระในการจัดการเรียนการสอนในฐานะแม่แบบของประเทศ
เราใช้ AI ในการเรียนยังไงบ้างครับ
ก็หาข้อมูลว่าเราตรงนี้ไม่เข้าใจอะไรเราก็จะถามเขาอะไรแบบนี้
เวลาเราจะไปลงสถานที่อะไรที่มันเป็นแบบ community based tourism อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะให้ AI แบบช่วยให้หน่อยว่าแบบเออมันมีตรงไหนบ้างที่แบบ
ว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่ แบบมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่ละจุดแต่ละจุดที่ต้องไปเก็บอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราไปจริงก็คือจะได้ไปเก็บตามจุดที่มันบอกอะไร
ก็ถ้ามีส่วนไหนที่เราไม่เข้าใจเกี่ยวกับสไลด์หรือว่าเนื้อหาที่เราแบบยังรู้สึกว่ามันสามารถอธิบายได้มากกว่านี้ก็จะแบบจะมีการถาม AI บ้างว่าแบบช่วยอธิบายเรื่องนี้ได้ไหมหรือว่าแบบหาข้อมูลในส่วนนี้เพิ่มเติมเพื่อที่เราเนี่ยจะไปอ่านมันเพิ่มเติมให้ละเอียดกว่านี้ค่ะเพื่อความเข้าใจกับมันมากขึ้น
จะใช้แบบว่าตรวจ grammar แล้วก็คำศัพท์แปลคำศัพท์ใช่ เพราะว่าก็คือคิดออกมาเองก่อนก็ค่อยให้ AI มันตรวจว่า grammar ตรงไหนเราผิดให้มันแนะนำเพิ่ม อย่างหนูเคยใช้ตอนจะไปสอบ IELTS ก็คือเขียนเองก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ให้มันประเมินจากเกณฑ์ที่มันรู้มาว่าจะได้เท่าไหร่ ซึ่งมันก็ตรงจริง ใช่มันตรง
แล้วเราไปสอบเราได้คะแนนเท่าที่มัน
มันบอกหนูจะได้ 5.5 ถึง 6 แล้วก็ไปสอบจริงหนูได้ 6
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริง
มันก็เป็นเหมือนตัวช่วยร่นระยะเวลาอาจารย์ส่งสไลด์มาให้เยอะก็อาจจะให้ AI ช่วยในการสรุปเนื้อหาว่าประเด็นหลักอยู่ตรงไหน ควรจะเน้นอ่านที่ตรงไหน แล้วก็ค่อยไปเน้นอ่านตอนอ่านสไลด์รวมเองอะค่ะ สุดท้ายแล้วมันสรุปในสิ่งที่ กว้างๆไม่ได้เจาะจงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ยกตัวอย่างอย่างเอสโตเนีย อันนี้เขาถูกยกเป็นต้นแบบการศึกษาในยุคดิจิทัล เด็กเรียนรู้เทคโนโลยีตั้งแต่ประถมให้คิดให้เป็น ไม่ใช่แค่สอบ โดยใช้ AI วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนแบบ real time ช่วยให้ครูค่ะปรับรูปแบบการสอนตรงกับคนแต่ละคน ทั้งนี้เทคโนโลยีก็ไม่ได้แทนครูนะคะ จะช่วยครูมีเวลาดูแลนักเรียนคนต่างๆ มากขึ้น
ก็ยังอยากให้อาจารย์สอนมากกว่า AI สอนค่ะ AI ก็เหมือนเป็นแค่ข้อมูลมา แต่ว่าอาจารย์สามารถส่งความรู้สึกให้เราได้ว่า ก็หลายอย่างก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นหนูมองว่าอยู่ที่เราศึกษามากกว่าค่ะ ถ้าเราอยากศึกษาที่มันละเอียดขึ้นเราก็มีตัวช่วยหลายๆอย่างเดี๋ยวมันก็เพิ่มความรู้เองค่ะ ถ้าเรียนแต่ในกรอบมันก็มีความรู้ตามระบบนั้น ไม่ว่าเราจะใช้ AI หรือเราจะไปอ่านเพิ่มห้องสมุด มันก็จะช่วยเพิ่มอีกทีหนึ่งอยู่ดี
คิดว่าอาจารย์ยังสำคัญอยู่ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว AI อะค่ะ เวลาอธิบายเขาก็จะอธิบายแค่สิ่งที่เคยมีคนให้ข้อมูลมาแล้ว แต่ว่าอย่างอาจารย์ก็จะเป็นประสบการณ์ของเขาหรือการเรียนรู้ของเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นอะไรที่มีความเป็นมนุษย์มากกว่า เพราะอย่าง AI เวลาตอบคำถามก็จะเหมือนแค่ตอบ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 แต่ถ้าเป็นอาจารย์เขาอาจจะเอาตัวอย่างของเขาที่เขาเคยเจอเอามาพูดให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
AI ไม่สามารถแทนคุณครูได้ค่ะ เพราะว่า นักเรียนแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันไป ซึ่งตรงนี้ AI ไม่สามารถจะสอนเขาได้ดังนั้นครูก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญในการจัดการเรียนการสอน เพราะว่าครูจะได้เห็นความแตกต่างของนักเรียน แล้วก็จะได้เห็นว่าพัฒนาการนักเรียนเป็นยังไง แต่ครูก็ต้องพัฒนาตัวเองโดยการใช้ AI เข้ามาจัดการเรียนการสอนค่ะ
การปฏิรูปการศึกษาในสหรัฐค่ะ หลายรัฐไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แม้ลงทุนเทคโนโลยีอัดเข้าไปจำนวนเยอะมาก แท็บเล็ตเอ่ย ระบบเรียนออนไลน์เอ่ย ใช้ AI ก็แหละ แต่ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนกลับไม่ดีขึ้น อุปกรณ์ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่รบกวนสมาธิ ขณะที่ครูก็ขาดการฝึกอบรม ให้เชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ
Microsoft นะคะเรามีโครงการนะคะ Initiative ชื่อว่า Microsoft Elevate นะคะซึ่งก็เป็นโครงการนะคะที่เราต้องการที่จะยกระดับนะคะเรื่องของทักษะ AI เนี่ย โดยที่โฟกัสไปที่การเพิ่ม productivity ให้กับคนนะคะแล้วก็องค์กรต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้เขาสามารถที่เติบโตได้ในยุค AI economy อันนี้นะคะช่วงนี้ของ Microsoft อะค่ะเราก็จะเน้นเรียกว่า 3 กลุ่มหลักๆนะคะก็คือกลุ่มของภาคการศึกษาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการพัฒนาทักษะคุณครู คุณครูเองเนี่ยรู้จักการใช้ทักษะ AI ในการที่จะช่วยเขาอย่างเช่นลด admin work เวลานะคะในการที่จะต้องมาแบบ admin work หรือว่าช่วยให้เขาแบบสามารถที่ create พวก teaching material เนาะหรือว่า creativity ในการเรียนการสอนนะคะ นั่นแหละคือผลเราคิดว่านั่นคือสิ่งที่ เป็นผลที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเรียนการสอนในประเทศไทยที่มันยกระดับมากยิ่งขึ้นค่ะ
ความสำเร็จของเทคโนโลยีและก็ AI ในการศึกษาไม่ได้อยู่ที่ความล้ำ แต่อยู่ที่การออกแบบการเรียนรู้ใหม่ให้สอดคล้อง หากไม่เปลี่ยนวิธีคิดเทคโนโลยีล่ะคะ ก็จะเป็นแค่เครื่องมือทันสมัยขึ้น แต่ไม่ยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนใดๆเลยค่ะ
มันยังจำเป็นที่ต้องมีการศึกษาที่เราต้องมาเรียนอยู่ครับผมเพราะว่ามันคือในโลกของความเป็นจริงที่เราต้องเจอครับผมเพราะว่าคือการศึกษาแบบว่าเราก็มีปรับเปลี่ยนแบบมีเรียนออนไลน์ onsite บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือการสื่อสารที่คนสื่อสารกันจริงๆเราเข้าใจ intent กับมันจริงๆครับผม
วันนี้คำถามสำคัญก็คือ ไม่ใช่ว่าสอนเด็กให้ใช้ AI เก่งแค่ไหน แต่คือจะพัฒนาให้พวกเขาคิดวิเคราะห์และใช้เทคโนโลยีแบบชาญฉลาด มีความรับผิดชอบได้ยังไง2 keyword นี้ค่ะ มี 2 อย่างประกอบกัน 1. คิดเป็น 2. รับผิดชอบเป็นค่ะ